สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่เว็บไซต์ของ food travel dot ที วี ค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำเมนูกุ้งฟูกันค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่อร่อยแล้วก็รสชาติดีด้วยนะคะ ก่อนอื่นไปดูส่วนผสมก่อนค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ จะมีเนื้อกุ้งต้มสุกค่ะ น้ำจิ้มปลาดุกฟูนะคะ หรือน้ำจิ้มกุ้งฟู คุณผู้ชมก็ไปเปิดดูวิธีการทำได้ที่เว็บไซต์นะคะ ต่อมาเป็นเกล็ดขนมปังค่ะ ถั่วลิสงทอด น้ำมันพืชนะคะ มะม่วงเปรี้ยวฝานเป็นเส้นยาวค่ะ และสุดท้ายคือขึ้นช่ายหั่นท่อนค่ะ วิธีการทำนะคะ เริ่มแรกเราจะต้องนำเนื้อกุ้งนะคะ มาโขลกให้ละเอียดในครกซะก่อนค่ะ โขลกเนื้อกุ้งให้ละเอียดนะคะ วิธีการโขลกแบบนี้นะคะ จะช่วยให้กุ้งเนี่ยขึ้นฟูเวลาที่เรานำลงไปทอดค่ะ ถ้านำไปสับก็อาจจะไม่ขึ้นฟูเท่าที่ควรนะคะ พอเราตำจนเนื้อกุ้งเนี่ยละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ เกล็ดขนมปังนะคะ ทีนี้ก็ต้องคนด้วยนะคะ เพราะว่าเนื้อกุ้งเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นนะคะ เวลาเราตำมันก็จะออกมาเป็นแผ่น เราก็ต้องเติมน้ำมันพืชด้วยนะคะ เติมแค่ทีละน้อยนะคะ แล้วก็โขลกเหมือนเดิมนะคะ สำหรับการใส่น้ำมันพืชลงไปในขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ตัวเนื้อกุ้งและก็ตัวของเกล็ดขนมปังเนี่ยเขาจับตัวกันได้ดีเวลาที่นำไปทอดก็จะขึ้นฟูเป็นแผ่นสวยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่ใส่น้ำมันพืชในตอนนี้เนี่ยเวลานำลงไปทอดเนี่ยตัว กุ้งฟูของเราเนี่ยเขาก็จะแตกกระจายไม่จับตัวกันเป็นก้อนนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะนำไปทอดนะคะ ก็จะต้องคนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้เข้ากันระหว่างเนื้อกุ้งแล้วก็ตัวของเกล็ดขนมปังนะคะ เวลาคุณผู้ชมไปทานที่ร้านนะคะ ส่วนมากรสชาติที่ได้เนี่ยจะเป็นเกล็ดขนมปังมากกว่าเนื้อกุ้งนะคะ ถ้าเราทำทานเองที่บ้านเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ปริมาณกุ้งมากกว่านะคะ จะได้รสชาติที่ดีกว่าด้วย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนี้ก็นำไปทอดได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ คุณผู้ชมจะต้องตั้งน้ำมันให้ร้อนจัดเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะ ทีนี้ต้องใช้กระชอนนะคะ ตะล่อมนะคะ ให้เขาจับตัวกันเป็นก้อน ตะล่อมเข้าหากันแบบนี้นะคะ เขาก็จะได้จับตัวกัน ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะแตกกระจายซะก่อนนะคะ ใช้กระชอนนะคะ ค่อยๆช้อนนะคะ เขาก็จะรวบกันเป็นแพรแบบนี้ค่ะ ข้อสำคัญในการทำกุ้งฟูหรือปลาดุกฟูนะคะ ก็คือน้ำมันจะต้องร้อนจัดเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดน้ำมันไม่ร้อนเนี่ยลงไปเนี่ยอมน้ำมันแน่ๆเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกุ้งฟู ทีนี้พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วก็ต้องสะเด็ดน้ำมันด้วยนะคะ นำกุ้งฟูนะคะจัดเสิร์ฟใส่จานค่ะ จากนี้ก็ตกแต่งหน้าตาให้รับประทานมากขึ้นนะคะ ด้วยมะม่วงเปรี้ยวนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยขึ้นช่ายค่ะ และถั่วลิสงทอดนะคะ ทีนี้เวลาจัดเสิร์ฟนะคะ เราก็จะต้องเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มนะคะ ซึ่งเป็นน้ำจิ้มปลาดุกฟูหรือน้ำจิ้มกุ้งฟูนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมสามารถไปดูสูตรได้ที่เว็บไซต์ food travel dot ที วี เช่นเดียวกันนะคะสำหรับการทำน้ำจิ้มแบบนี้ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อน พบกันได้ใหม่นะคะ กับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot ที วี ค่ะ